Honda S แปดศูนย์ศูนย์ สองพันยี่สิบหก รุ่นใหม่ล่าสุด ถูกเปิดตัวขึ้นมาเพื่อรำลึกถึงตำนานรถสปอร์ตคลาสสิกที่เคยสร้างชื่อเสียงในยุค หกสิบ โดยครั้งนี้มาพร้อมการผสมผสานระหว่างความคลาสสิก และเทคโนโลยีล้ำสมัยอย่างลงตัวดีไซน์ภายนอกยังคงรักษาเส้นสายที่เน้นความโค้งมนและรูปทรงสปอร์ตขนาดกระทัดรัดตัวถังถูกออกแบบ ให้มีความเพรียวบางเพื่อให้การขับขี่คล่องตัวแต่แฝงไว้ด้วยความหรูหราทันสมัยด้วยไฟหน้าเลดแบบใหม่ ที่มีลายเส้นเฉพาะตัวกันชนและกระจังหน้าถูกปรับให้มีความดุดันมากขึ้น พร้อมทั้งช่องดักลมที่ช่วยให้ระบบระบายอากาศมีประสิทธิภาพสูงขึ้น ในส่วนของเครื่องยนต์ Honda S แปดศูนย์ศูนย์ สองพันยี่สิบหก ได้รับการพัฒนาขึ้นอย่างก้าวกระโดด ใช้เครื่องยนต์เบนซินเทอร์โบชาร์จขนาด หนึ่งจุดห้า ลิตร ที่ให้กำลังสูงถึง สองร้อยยี่สิบ แรงม้า พร้อมแรงบิดที่ตอบสนองได้อย่างฉับไวทำงานคู่กับระบบเกียร์อัตโนมัติแบบ แปด สปีด และยังมีระบบเกียร์ธรรมดา หก สปีดสำหรับผู้ที่ชื่นชอบความดิบของการขับขี่ดั้งเดิม ระบบขับเคลื่อนล้อหลังถูกปรับปรุงให้มีความเสถียรและยึดเกาะถนนได้ดียิ่งขึ้น เพื่อมอบความรู้สึกแบบรถสปอร์ตแท้ๆ ด้านช่วงล่างและระบบกันสะเทือนถูกออกแบบใหม่ทั้งหมด โดยเน้นให้รองรับทั้งการขับขี่ในเมือง และการขับแบบสปอร์ตบนทางโค้งที่ต้องการความมั่นใจโครงสร้างตัวถังน้ำหนักเบาด้วยวัสดุอลูมิเนียม และเหล็กกล้าคุณภาพสูง ช่วยลดน้ำหนักรวมของรถทำให้การเร่งและการควบคุมพวงมาลัยทำได้อย่างแม่นยำ และตอบสนองทันใจ ภายในห้องโดยสาร Honda S แปดศูนย์ศูนย์ สองพันยี่สิบหก ยังคงคอนเซ็ปต์แบบมินิมอล แต่แฝงด้วยความพรีเมียมเบาะนั่งสปอร์ตหุ้มด้วยหนังคุณภาพสูงออกแบบ ให้รองรับสรีระผู้ขับและผู้โดยสารได้อย่างลงตัวแผงหน้าปัด เป็นจอดิจิทัล ขนาด สิบสอง นิ้ว ที่สามารถปรับโหมดการแสดงผลได้ตามสไตล์การขับขี่ระบบอินโฟเทนเมนต์หน้าจอสัมผัส ขนาด สิบ นิ้วรองรับทั้ง Apple CarPlay และ Android Auto พร้อมระบบเสียงรอบทิศทางคุณภาพสูงที่สร้างประสบการณ์การฟังเพลงที่เต็มอรรถรส ระบบความปลอดภัยก็เป็นอีกหนึ่งจุดเด่นที่ Honda ให้ความสำคัญรถรุ่นนี้มาพร้อมแพ็กเกจ Honda Sensing รุ่นล่าสุด ประกอบด้วยระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผันระบบช่วยเบรกฉุกเฉิน ระบบเตือนการชน ด้านหน้าระบบแจ้งเตือน เมื่อออกนอกเลนระบบช่วยควบคุมพวงมาลัย และกล้องรอบคัน สามร้อยหกสิบ องศาที่ช่วยให้การขับในที่แคบหรือการจอดรถปลอดภัยมากยิ่งขึ้น อีกหนึ่งไฮไลท์ที่ทำให้ Honda S แปดศูนย์ศูนย์ สองพันยี่สิบหก น่าสนใจคือการมีเวอร์ชั่นขับเคลื่อนด้วยพลังงานไฟฟ้าเต็มรูปแบบ ที่ให้กำลังสูงสุด สองร้อยห้าสิบ แรงม้าระยะทางวิ่งต่อการชาร์จเต็มอยู่ที่ประมาณ สี่ร้อยห้าสิบ กิโลเมตร พร้อมระบบชาร์จเร็วที่สามารถชาร์จได้ถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ภายในเวลาเพียง สามสิบ นาที ทำให้ตอบโจทย์ทั้งผู้ที่รักความแรงและผู้ที่ใส่ใจสิ่งแวดล้อม การกลับมาของ S แปดศูนย์ศูนย์ ในปี สองพันยี่สิบหก ถือเป็นการผสมผสานระหว่างเสน่ห์ดั้งเดิม และนวัตกรรมใหม่ ที่ตอบสนองผู้ขับในยุคปัจจุบัน ได้เป็นอย่างดีไม่ว่าจะเป็นการออกแบบที่สวยงามเครื่องยนต์ที่ทรงพลังช่วงล่างที่มั่นใจเทคโนโลยีที่ครบครันและความปลอดภัยที่ทันสมัยล้วนทำให้รถคันนี้เป็นสปอร์ตคลาสสิกยุคใหม่ ที่น่าจับตามองอย่างยิ่ง หากใครอยากติดตามรีวิวรถยนต์ใหม่ๆ หรูหรา และสปอร์ตจากทั่วโลกอย่าลืมกดติดตามช่อง Modran Exotic Vehicles Reviews เพื่อไม่พลาดทุกการอัปเดต และรายละเอียดที่น่าสนใจในวงการยานยนต์ระดับโลก